พี่ควรตั้งแต่เอาออนซอนมาเนี่ย
เออ จ้ะ
ฉีดกี่ครั้งคะเนี่ย
ฉีดได้ 3-4 ครั้งละ
3-4 ครั้ง
นานแล้วอะ
โอ้ฉีดแล้วมันเป็นยังไงตอนแรกมันเป็นยังไงบอกว่าเป็นยังไงนั่น
ตอนแรกมันไม่ค่อยโต
เออ
อ่า
มันไม่ค่อยโต
พอฉีดออนซอนแล้วมันงามแล้วมีเมล็ด
มันดกเลยนะไม่ใช่ว่ามีเมล็ด
อ่า
เฉยๆมันดกเลยนะเห็นปะ ดกไหมพี่พี่คิดว่าดกไหม ดูสิ
มันลักษณะพริกมันจะไม่เหมือนกันทุกต้นอ่ะ
อือหือ
นะอันนั้นกระดกไปแบบนั้น
อืม แต่ว่าคือฉีดออนซอนตลอดเนาะ
จ้ะ
ตอนแรกมัน
ตอนนั้นมันแรงเลยมันไม่สูงเสมอกันตายเรื่อยตอนนั้นอะยังไม่ได้เอาออนซอนมา
อืม อืม แต่พอมาฉีดออนซอนแล้ว
จะโตดีจ้ะ
ตอนนี้ก็ยังแล้งอยู่ยังไม่มีฝน
จ้ะ
แต่ว่า ดู
<laughs>
ดก เนาะ ดกจริงๆ
ลองถ่ายต้นนู้นสิสวยนี่
อืม
นี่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 เป็นก้อนเลยนี่
ไหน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 
นี่
โอ้ มันเป็นก้อนจริงๆอย่างที่พี่ว่านั่นแหละ
<laughs> ดกไปก้อน
ดกเป็นก้อนๆเลย สุดยอด
นี่ถ่าย